สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวเรานะคะวันนี้เราก็จะreact ที่ NuNew นะคะร้องเพลงประกอบซีรีส์เนาะ ในเพลงHow Do You Feel นะคะ เรามาดูว่าน้องร้อง ใน MV
เฮียเป็นคนกำกับเลยนะ
เฮ้ยเฮียเป็นคนกำกับเหรอ
อืมใช่
ไอเนยนี่มันอะไร
เออ มึงดูทุกเรื่องเลยนะ
เออ
ก็ไปเลย
ยกเว้น
ตัวเอง
เรื่องของตัวเองให้มันต่อตรงนี้
ตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้ว
เออ
รู้ทุกเรื่องจริงๆนะโอ้ยเฮียกำกับเองเลยเหรอ
ใช่เฮียกำกับเอง
เพราะเฮียมาทำเบื้องหลังแล้วเหรอเนี่ย
เฮียยังพูดเลยนะออกคนละครึ่งกับพี่ออฟ
อ๋อโอเค
พี่ออฟชั่น
เรามาดูนะคะว่า MV ของน้องนะคะ ใน How Do You Feel จะเป็นยังไงคะ ไปดูเลยค่ะ
ชอบมูดมากเลยทะเลอะชอบโทน
สิ่งที่ฉันยัง ไม่แน่ใจ ที่ได้ซ่อนไว้ ในสายตา มันคือคำว่ารัก ใช่ไหม ไม่ว่าเมื่อไร
โคตรสวยอะ
ที่ใกล้กัน
ดีเนาะ
ดังว่าทุกครั้ง
ฉากดี
น้องก็ดี
เธอมีใจ
น้องสวย
ก็ไม่ต่างอะไรกับฉัน รัก แค่บอกสักคำว่ารัก มันยากมากเลยรัก How you feel เธอให้ฉันนั้นเป็นแค่ไหน คนสำคัญหรือเพียงคนที่เธอไม่คิดอะไร มีค่าแค่ไหน How you feel ถ้าเธอมีฉันสักนิดในใจ แค่อยากได้ยินว่ารัก ได้หรือเปล่า
ทะเลสวยดี
ก่อนจะรักเธอ หมดหัวใจ เธอไม่แน่ใจได้หรือเปล่า
เฮ้ยเดียวกับสีขาวนี่ดีมาก
ไม่ใช่แค่ฉันที่คิดข้างเดีย
เกาหลีเวอร์
เกาหลีมาก
วรัก แค่บอกสักคำว่ารั
อุ้ย
ก มันยากมากเลยรัก
เพลงเศร้าเวอร์
How you feel เธอให้ฉันนั้นเป็นแค่ไหน คนสำคัญหรือ เพียงคนที่เธอไม่คิดอะไร มีค่าแค่ไหน How you feel ถ้าเธอให้ฉันสักนิดในใจ แค่อยากได้ยินว่ารัก ได้หรือเปล่า How you feel แค่อยากได้ยินสักครั้งได้ไหม
โคตรสวยอะ
อยากได้ยินว่ารัก ได้หรือเปล่า How you feel How you feel แค่อยากได้ยินสักครั้งได้ไหม อยากได้ยินว่ารัก ได้
Directed
หรือเปล่
สีพฤกษ์
อืม
า
มันก็ภูมิใจนำเสนอเหลือเกิน
ดูมันถึงขั้นบอกสีคือคำเดียว
ก็ไปดูมันนะ
ต้องให้กูดูเลยนะ
ชอบ
กูต้องดูกับมันนะเนี่ย
ชอบพี่น้องคู่นี้
อุ้ยพี่น้องเหรอ
พี่น้อง
จริงเหรอ
พี่น้องที่ไม่ใช่พี่น้อง
จบไปแล้วสำหรับเพลง How You Feel นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อเนาะสำหรับที่ไป T-pop Stage
T-pop Stage
นะคะมาเราไปดูต่อเลย แต่เมื่อกี้ที่พูดก่อนเสียงน้องดีมากเลยนะ
เออ
เสียงดี
เสียงน้องดี
เสีย งดีแล้วเป็นคนร้องเพลงเศร้าที่แบบเศร้ามากๆเลยอะ
เข้ากับเพลงเศร้าเสียงอะรู้สึกว่าโอ เข้ามากอะ
แต่ว่าไม่อยากให้น้องเศร้าอะฉันรู้สึกสงสารยังไงไม่รู้อะ
ชีวิตจริงเราไม่เศร้า
เออ
เออ
อยากได้รอยยิ้มของน้อง
ไม่เป็นคนที่ร้องเพลงเศร้าแล้วแบบฉันไม่อยากให้เขาเศร้าแล้วฉันเห็นอยากได้รอยยิ้มเหมือนแกมากเห็นรอยยิ้มแล้วแบบมันมีความสุขมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
แบบ
น้องเศร้าไม่ได้ค่ะ
มาครบเลย
อ้าวอ้าวไม่ใช่ How you feel หรอ
สองเพลง
อ๋อ ไอคนน่ารักก็น่ารัก
โอ้ยโคตรเกาหลีอ่ะโคตรหล่อ
แววตาเศร้าจริง
ร้องสดปะจริงๆแล้ว T-Pop Stage ส่วนใหญ่ก็ร้องเพลงร้องสดกันเนาะ
สิ่งที่ฉันยัง
ใช่
ไม่แน่ใจ
เสียงก็โคตรดีเลยเนาะเหมือนประกวดเมื่อกี้
ที่เธอซ่อนไว้
NuNew เสียงสดก็ดี
ในสายตา
แบบ
มันคือคำว่ารัก ใช่ไหม
โคเรียมาก
ไม่ว่าเมื่อไร ที่ไกลกัน ดังว่าทุกครั้งเธอมีใจ
อินเนอร์ดีมาก
ก็ไม่ต่างอะไรกับฉัน รัก แค่บอกสักคำว่ารัก มันยากมากเลยรั
น้องก็คือเป็นนักร้อง
ก
เป็นศิลปินได้เลยอ่ะ
How you feel เธอให้ฉันนั้นดังแค่ไหน คนสำคัญหรือเพียงคนที่เธอไม่คิดอะไร
เฮียจะมานั่งเป็นหินไม่ได้
มีค่าแค่ไหน
หินอะไรดูตรงนั้นดิ
How you feel
ไม่สนใจเลย
ถ้าเธอมีฉันสักนิ
ทำเป็นไม่สนใจไง
ดในใจ แค่อยากได้ยินว่ารัก ได้หรือเปล่า
NuNew นี่มันน่ารักเนาะ
นี่ไงหิน
แวมไพร์มาเนี่ย ค่อยๆยิ้ม เวลาเผลอนี่จะเข้าซอกคออะไรอย่างเงี้ย
ที่จริงเมื่อกี้เหมือนจริงนะอย่างเงี้ยพยายามเงี้ยเขี้ยว
อย่าเกณฑ์เอีย
ดูดิ
อยากได้ยินว่ารัก ได้หรือเปล่า
ทำเป็นเก๊ก
ลองน่าเอ็นดู
How you feel
พอร้องเพลงเศร้าแววตาก็เศร้าเลยเนาะดู
ตรงนี้เลยเหรอ
ใจเย็น
เพิ่งดูมาเมื่อกี้ไงตรงไหนก็ได้ไง
เออ นี่มันชีวิตจริง อะไรเนาะ
ยังเต้นไม่ได้นะ
น่ารักมาเลยอ่ะ
นี่ เออดูดิ
สดใสเวอร์
ต้องดูเฮียเต้น
เออ
เฮียชอบเต้นไม่ใช่เหรอ
แล้วแต่นะ
อืม
อยากจะทำตัวตามใครๆแล้วแต่นะ
น่ารักทุกคู่เลยอ่ะ
อยากจะเป็นอย่างที่ใครชอบก็ได้
ได้เลยอะ
แต่สำหรับฉันมันง่ายกว่านั้น
อุ้ยน่ารัก
โอ้ย
แค่เธอยิ้ม
เอ้ย
เรือเยลลี่หมด
เออ
เธอ
น่ารักอ่ะคนนะ
น่ารักจริงๆนะน่าใช่ฉันเธอ
คือสามคนนี้เขา
ยังน้อย
สมกับเป็นเพื่อนกันนะ
จริง
อืมจริง
เนี่ย
น่ารักเหมือนกันหมดเลยสามคน
นั่นแหละ
เออ
ไม่อะ ก็ฉัน คำว่าน่ารักเต็มไปหมด ไปฝึกซ้อมมาแล้ว
เออ ไปฝึกซ้อมมาเรียบร้อย
เออ แต่เธอจะได้ โอ้ยคนน่ารัก
โอ้ยคนน่ารั กทำให้ฉันเป็นคนที่ข้างใน
ไปทำมาจากไหน
อุ้ยน่ารัก
รักอ่ะ เออ
โอ้ยเต้นดีอ่ะเต้นน่ารักอ่ะ อย่างนี้เต้นอ่ะ
เฮียอี้น่ารัก
นี่อีก็ชอบเต้น
ไม่ใช่น่ารักเอา
เธอเป็นแบบนี้มัน cutie pie เฮียเหรียญต้องมาเต้นแล้วนะ
ไม่คิวตี
เออ น่ารัก
เออ
เนี่ย เอ้ย
เอามาแล้วมาแล้ว
เอ้ ย เฮียน่ารัก
เฮียอีโอ้ยเนี่ย เฮียเหรียญเอวดีนะ
เออ เฮ้ยน่ารักอ่ะเต้นอ่ะ
เอ้ย ชอบเฮียอี้ว่ะ เฮียอี้มีความเบล
อุ้ย
โอ้ยอันนี้ไม่ใช่แล้วจริง โอ้พาสเทลเลย สีน่ารักนุกนิก
เนาะ แล้วก็ กำลังเพลิน
กำลังดูเต้นเพลินเลยอ่ะ
มันจบไปอ่ะเออ
จบแล้วสำหรับ T-POP Stage มี2เพลงก็คือ How You Feel กับไอ้คนน่ารัก ไอ้เต้าทั้ง6คน
น่ารัก
ไอ้ตาจริงๆ
เออ
น่ารักอ่ะ
น่ารักเฮีย
เฮีย
น่ารักเนาะ
พวกเฮียเต้นนี่น่ารักนะคู่นั้นก็น่ารัก
คู่หนึ่ง
คู่เหนือน่ะ
คู่ ศิลป์เออ
เออ
น่ารักจัง
คู่นั้นดูแบบเพื่อนๆกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออไป สำหรับวันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิป React เพลงของเรานะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย